สวัสดีค่ะ รายการ FDA Activity ขอนำเสนอผลงานและกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เนื่องในวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ นายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวง เข้าร่วมในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่สาม พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่สาม ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และได้นำข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมในพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีกระทรวงสาธารณสุข โดยมอบปัจจัยเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท นอกจากนี้ นายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม พร้อมด้วยนายแพทย์พูลลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบ ORYOR เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้กับเจ้าหน้าที่ในองค์กร และประชาชนผู้มาติดต่อราชการในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยในสถานที่ปฏิบัติงาน สำหรับในส่วนการดำเนินงานด้านการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั้น ORYOR ได้ร่วมเปิดการสัมมนาวิชาการ เตรียมความพร้อมรับมือการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพสำหรับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการประชุมคณะทำงานภารกิจสำรองเวชภัณฑ์ และส่งกำลังบำรุง Logistics and Stockpiling กรณีการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือ เฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านทรัพยากร ให้สามารถดูแลช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเสี่ยง และพื้นที่เสี่ยงได้ทันเหตุการณ์ ในส่วนการขับเคลื่อนภารกิจการคุ้มครองผู้บริโภค ได้มีการประชุมโครงการ Flagship เพื่อทบทวนมาตรการ ตัวชี้วัด และเป้าหมาย Quick Win รวมถึงนำเสนอแผนงานกิจกรรมในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงจัดประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาร่างกฎกระทรวง ระเบียบ ประกาศ และพิจารณาปัญหากฎหมายครั้งที่เก้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ ในส่วนของการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านการจัดการเรื่องร้องเรียน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ออ ยอและตัวแทนบริษัทช้อปปี้ประเทศไทย ได้ร่วมกันประชุมเรื่องการจัดการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพทางสื่อ e-marketplace เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเชิงรุก ป้องกันการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมายทาง e-marketplace อีกทั้งได้ร่วมประชุมคณะทำงานนโยบายปราบปรามผลิตภัณฑ์และการบริการด้านสุขภาพที่ผิดกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เกิดการดำเนินงานด้านปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย ผลิต ขาย นำเข้า ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมาย และไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค หรือการบริการด้านสุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน เป็นไปอย่างรวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านเครื่องมือแพทย์และด้านยานั้น ได้มีการประชุมคณะกรรมการเครื่องมือแพทย์ครั้งที่ แปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคณะกรรมการยาครั้งที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า หก ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน การดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านเครื่องสำอาง ออ ยอได้เยี่ยมชมและให้คำแนะนำเกี่ยวกับ Refill Cosmetic และ Household Product ต้นแบบ ณ บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐาน สำหรับการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสมุนไพร ได้มีการประชุมคณะกรรมการผลิตภัณฑ์สมุนไพร โดยมีนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน และมีการประชุมปรึกษาหารือเรื่องเกณฑ์นิยามของยาสมุนไพรด้วย ส่วนการดำเนินงานด้านงานบริการนั้น มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมพลัง ให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ด่านอาหารและยาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้ผู้ประกอบการที่มารับบริการมีความพึงพอใจ ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อราชการ ประชาชนได้รับผลิตภัณฑ์นำเข้าที่มีความปลอดภัย ณ ด่านอาหารและยาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
และทั้งหมดนี้เป็นผลงานและกิจกรรมที่เกิดขึ้น โดย ออ ยอให้ความสำคัญกับผู้บริโภค และการพัฒนาผู้ประกอบการตามวิสัยทัศน์ที่ ออ ยอตั้งมั่นที่จะเป็นองค์กรหลักด้านคุ้มครองผู้บริโภค และส่งเสริมผู้ประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อประชาชนสุขภาพดี ในครั้งต่อไปจะมีกิจกรรมใดที่น่าสนใจ เราจะนำมาเสนอให้รับทราบกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ FDA Activity ก็ต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมติดตามและรอรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ไลน์ Facebook Instagram Twitter และ YouTube FDA Thai กันนะคะ